สวัสดีครับจากร้าน MP Mall ครับผมวันนี้นำเสนอเก้าอี้สนามนะครับ ตัวนี้ทำจากผ้าใบนะฮะทำจากผ้าใบเนื้อหนานะครับ การตัดเย็บประณีตนะครับ มีบุนวมเล็กน้อยนะฮะตรงพนักพิงครับผม ก็เนื้อผ้าใบเดินเดินตะเข็บนะครับ เดินตะเข็บแข็งแรง ทนทานนะครับ รุ่นนี้นะฮะเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจนะฮะอาจจะไปไปเที่ยวไปตั้งแคมป์หรือไปนั่งตามสวนสาธารณะก็สามารถที่จะพกพาเก้าอี้ตัวนี้ไปได้ พับง่ายนะครับ น้ำหนักไม่เยอะมาก แต่ว่ารับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะฮะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ โลนะครับ โครงโครงสร้างแข็งแรงทนทานนะฮะโครงสร้างแข็งแรงทนทาน ด้านหลังมีที่ใส่ของที่ใส่หนังสือนะครับ เวลาไปนั่งพักผ่อนนะครับ เอนนอน นั่งสบายไม่เอียดอาร์ตนะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็มีลูกยางมาให้ทั้งสี่ขานะฮะป้องกันพื้นเป็นรอย นะครับ บานพับแข็งแรงทนทานนะฮะบานพับแข็งแรงทนทาน แล้วก็ ทุกตัวมีถุงใส่มาให้นะครับ ตามสีของเก้าเก้าอี้เลย ถ้าเป็นสีแดงก็ถุงใส่ก็เป็นสีแดง ถ้าเป็นสีเขียวก็เป็นสีเขียวนะครับ ตามนี้เลย เนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าอันเดียวกันนะฮะถุงใส่กับตัวผ้าใบของเก้าอี้ เพราะฉะนั้น รับรองแข็งแรงทนทานนะครับ ก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่เพจของร้าน MP Mall ครับ หรือหากมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ